ขอไข่ ติดพระไตรปิฎกติดตำรา เมื่อหลายวันก่อน โยมท่านหนึ่งนำหนังสือพิมพ์มติชนสุดสัปดาห์ฉบับหนึ่งมา ในวงเล็บจำวันที่และฉบับที่ไม่ได้ แต่อยู่ราวปลายกุมภาพันธ์หรือต้นมีนาคม 2542 ปิดวงเล็บ ได้อ่านดูพบข้อเขียนของท่านผู้หนึ่ง ในวงเล็บจำเลขหน้าไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเพียงแต่เห็นว่าได้ตัวอย่างมาอธิบายสร้างเสริมความเข้าใจในพระพุทธศาสนาแก่ญาติโยม ปิดวงเล็บ ท่านผู้นั้นเขียนถึงการถกเถียงกันเวลานี้เกี่ยวกับกรณีธรรมกาย อ่านดูจับความได้ว่าท่านว่าทำไมจะต้องไปถกเถียงให้เห็นว่านิพพานเป็นอนัตตาเป็นการยึดติดในพระไตรปิฎก นิพพานอาจจะเป็นอนัตตาหรือเป็นอัตตาหรือไม่เป็นทั้งอัตตาและอนัตตาหรืออื่นๆอีกมากก็ได้ หมายเหตุผู้เขียน ความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายของถ้อยคำอัตตาอนัตตา พึงดูในข้อกอไก่ข้างต้นจบหมายเหตุ อ่านคร่าวๆก็พอจับจุดได้ว่า ท่านผู้เขียนยังจับประเด็นของเรื่องที่ถกเถียงกันไม่ได้หรือจับประเด็นพลาดไป ในวงเล็บ อาจเป็นได้ว่าผู้ที่ถกเถียงกันไม่ได้ทำประเด็นให้ชัดเจนปิดวงเล็บ ผู้เขียนนั้นเข้าใจว่ามีการถกเถียงกันว่านิพพานเป็นอัตตาหรือเป็นอนัตตา แต่ที่จริงตัวประเด็นคือ ตามหลักการของพระพุทธศาสนาเถรวาทถือว่านิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตา เรื่องนี้ถ้าถามตอบกันแบบชาวบ้านก็ง่ายๆเข้าใจกันได้ทันทีคือ ถ้าเถียงกันว่านิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตาคุณเห็นว่าอย่างไร ถ้าถามความคิดเห็นอย่างนี้คุณหรือใครๆจะว่าอย่างไรก็เชิญเถียงกันไปเถิด เราจะไม่มาแย้งหรือมายุ่งเกี่ยวด้วยให้เสียเวลาเลย แต่นี่เขากำลังถกเถียงหรือพูดกันในเรื่องที่ว่าพระพุทธศาสนาเถรวาทบอกไว้ว่านิพพานเป็นอัตตาหรืออนัตตา อันนี้จึงต้องว่ากันไปตามหลักการและตามหลักฐาน และจึงต้องเรียกร้องความซื่อตรง ผู้เขียนท่านนี้คงไม่ได้ดูให้ชัดว่าเขากำลังถกเถียงหรือพูดจาเรื่องอะไรกันจึงไพล่เอาเรื่องหลักฐานและหลักการไปเป็นเรื่องความคิดเห็น เฉออกนอกเรื่องไปเสียแถมยังพูดให้เป็นเรื่องทำนองวิชาการเป็นปรัชญาโยงไปถึงฝรั่งนักปราชญ์ตะวันตกด้วย ก็เลยขอเล่าเรื่องเชิงเปรียบเทียบเพิ่มอีกหน่อย เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้ที่เล่าเรียนมาแบบตะวันตกว่า มีท่านผู้หนึ่ง เที่ยวสั่งสอนเผยแพร่ความรู้ว่า เพลโตถือว่าประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส ในวงเล็บ sense experience
ปิดวงเล็บ
เป็นของจริงแท้แน่นอนกว่าความคิดเข้าใจเชิงเหตุผล ในวงเล็บไอเดีย
ปิดวงเล็บ
เพลโตจึงเป็น empiricist ในวงเล็บนักประสบการณ์นิยม
ปิดวงเล็บ
เพื่อให้หนักแน่นท่านผู้นี้ยังยกนิทานเปรียบเทียบเรื่องคนถูกจองจำในถ้ำ ในวงเล็บ Myth of the Cave
ปิดวงเล็บ
จากข้อเขียนของเพโตเอง เรื่อง โพลิเทีย ในวงเล็บ ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า The Republic
ปิดวงเล็บ
มาอ้างด้วย แต่ข้อความเรื่องราวที่ยกมาอ้างนั้นผิดเพี้ยนคลาดเคลื่อนบ้างแปลผิดบ้าง ในวงเล็บทำนองว่าแปล sun คือดวงอาทิตย์หรือแสงแดดเป็นลูกชาย
ปิดวงเล็บ
บัดนั้นก็มีคุณผู้หนึ่งเข้ามาท้วงติงและชี้แจงความจริงว่าเพโตไม่ได้เป็น empiricist แต่ตรงข้ามเลยทีเดียวและเรื่องราวข้อความตาม Myth of the Cave ในโพลิเทียก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านผู้นั้นอ้าง และคุณผู้นั้นก็ยกเอาข้อความและคำแปลที่ถูกต้องจากกัณฑ์ที่ 7ของโพลิเทียมาแสดง ในกรณีนี้ประเด็นของเรื่องไม่ใช่การถกเถียงว่าประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส ในวงเล็บ sense experience
ปิดวงเล็บ
จริงแท้หรือความคิดเข้าใจเชิงเหตุผลในวงเล็บไอเดีย
ปิดวงเล็บ
จริงแท้ แต่ประเด็นคือแนวคิดของเพโตถือว่าประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสจริงแท้หรือความคิดเข้าใจเชิงเหตุผลจริงแท้ การกระทำของคุณผู้หนึ่งที่ออกมาท้วงติงท่านผู้หนึ่งและชี้แจงต่างๆนั้น 1. ทำได้โดยไม่จำเป็นที่คุณผู้หนึ่งจะต้องรู้ว่า ระหว่าง sense experience กับไอเดียอย่างไหนจะจริงแท้ ในวงเล็บแต่ต้องรู้หลักฐานหรือตัวฐานข้อมูลใน The Republic
ปิดวงเล็บ
2. คุณผู้หนึ่งอาจจะไม่สนใจด้วยซ้ำไปที่จะร่วมถกเถียงว่าระหว่างสองอย่างนั้นอย่างไหนจริงแท้ ในวงเล็บแต่เขาสนใจที่จะรักษาความเที่ยงตรงของหลักฐาน และการให้มีความซื่อตรงในการอ้างอิง
ปิดวงเล็บ
3. ในการกระทำอย่างนั้นเขาไม่ได้ทำตัวเป็นผู้ตัดสินความจริงว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ประการใด ในวงเล็บแต่เขาสามารถยืนยันว่าหลักฐานและแนวคิดหรือหลักการตามหลักฐานเป็นอย่างนั้นนั้นปิดวงเล็บ 4. แน่นอนว่าในการกระทำเช่นนั้นเขาไม่ได้ไปผูกขาดหรือจำกัดปิดกั้นต่อความคิดเห็นของผู้ใด ในวงเล็บแต่ในการแสดงทัศนะ ต้องให้แยกได้ชัดว่าอันไหนเป็นตัวหลักการอันไหนเป็นทัศนะส่วนตัวไม่ว่าในทางลบหรือบวกปิดวงเล็บ 5. และพร้อมกันนั้นก็ไม่ใช่เป็นการติดตำราหรือยึดมั่นในคัมภีร์ ในวงเล็บคุณผู้หนึ่งไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่า The Republic จะต้องถูกหรือแม้แต่บอกว่าเขาเชื่อเพโตรปิดวงเล็บ แท้จริงนั้นไม่มีใครอาจรู้โดยเด็ดขาดสมบูรณ์ว่าคำความที่บันทึกไว้ในโพลิเทียที่นำสืบกันมา 2,000 กว่าปีนั้นเป็นคำพูดของเพโตรจริงทั้งหมดหรือไม่ หรือมากน้อยเท่าใด แต่เราอาจจะต้องอภิปรายหรือถกเถียงกันบนฐานแห่งข้อมูลที่มั่นใจหรือไว้ใจได้มากที่สุด ถ้าหลักฐานหรือหลักการตามหลักฐานนั้นไม่ตรงตามเป็นจริง ไม่ใช่ของแท้ของจริง การคิดพิจารณาถกเถียงอภิปรายที่สืบเนื่องออกไปเกี่ยวกับแนวคิดของเพลโตก็เหลวทั้งหมด ในการพิจารณาเรื่องนี้อย่างน้อยต้องมีการคิดให้ชัดจัดข้อมูลเป็นลำดับ และจับประเด็นให้ถูก พูดอย่างง่ายๆว่าปัญหาเกิดจากการทำฐานข้อมูลให้เสีย ปัญหาในกรณีธรรมกายอาจแยกได้เป็นหลายแง่เช่น 1. ความไม่ซื่อตรงต่อข้อมูลหรือการนำข้อมูลไปใช้ไปอ้างอย่างไม่ซื่อตรง 2. การทำฐานข้อมูลให้วิปลาสคลาดเคลื่อนผิดเพี้ยนไปหรือทำให้ถูกเข้าใจผิด 3. การไม่ยอมรับหลักการที่ตั้งอยู่บนฐานข้อมูลแท้และทำให้เกิดความสับสนด้วยการบิดเบือนหรือพยายามปลอมปนข้อมูลเพื่อนำเอาทัศนะส่วนตัวขึ้นมาตั้งเป็นหลักการแทน เรื่องนี้จะไม่เกิดเป็นปัญหาถ้ามีการแยกให้ชัดเจนและปฏิบัติให้ซื่อตรงคือแยกระหว่าง 1. หลักการที่เป็นไปตามหลักฐานหรือฐานข้อมูลเดิมซึ่งใช้เป็นมาตรฐานกลางเป็นที่อ้างอิงร่วมและเป็นที่รองรับการแสดงทัศนะส่วนตัวและการอภิปรายถกเถียงต่างๆ 2. ทัศนะส่วนตัวและการถกเถียงอภิปรายต่างๆไม่ว่าในทางบวกหรือในทางลบที่ปรารภหลักการและอ้างอิงหลักฐานนั้น ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อ 1. บนหลักฐานหรือฐานข้อมูลเดิมเดียวกันนั้นบางคนยกเอาทัศนะส่วนตัวขึ้นมาตั้งเป็นหลักการซ้อนขึ้นมาหรือสับสนปนเปกับหลักการเดิมหรือจะให้แทนที่หลักการเดิม 2. เนื่องจากหลักฐานหรือฐานข้อมูลเดิมไม่สอดคล้องกลมกลืนกับหลักการใหม่ของตน บางคนนั้นจึงปฏิบัติการที่ไม่ซื่อตรงต่างๆต่อหลักฐานหรือข้อมูลนั้น ในวงเล็บเช่นบิดเบือนลบล้างชักจูงคนไม่ให้เชื่อถือและอื่นๆอีกมากปิดวงเล็บ ในกรณีที่กระทำต่อเพโตรแม้ผลเสียจะเกิดขึ้นในวงแคบในเรื่องเชิงปรัชญาที่ไม่ยุติ แต่ก็ถือว่าเป็นการประทุษร้ายทางปัญญาต่อเพื่อนมนุษย์ อย่างน้อยก็เป็นการทำความทุจริตผิดจริยธรรมทางวิชาการด้วยการยกมาอ้างให้ผิดบิดเบือนและปลอมปนข้อมูล กรณีธรรมกายนี้นอกจากเป็นเรื่องของการละเมิดจริยธรรมทางวิชาการและประทุษร้ายทางปัญญาต่อเพื่อนมนุษย์แล้ว ยังเป็นปัญหาทางศาสนาที่มีผลร้ายแรงอย่างครอบคลุมเพราะ 1. ส่งผลออกมาสู่การปฏิบัติในชีวิตจริงคือกลายเป็นวิถีชีวิตของคน 2. เป็นเรื่องของมวลชนหรือหมู่คนจำนวนมากหรือกระทบต่อสังคมนั้นๆทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น 1. การบิดเบือนหลักการให้แปลจากการรังเกียจอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กลายเป็นความลุ่มหลงหมกมุ่นในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นั้น อาจนำไปสู่สภาพจิตแบบหวังพึ่งค่านิยมรอผลดลบันดาลความอ่อนแอไม่รู้จักพัฒนาตนและอื่นๆอีกมาก 2. การบิดเบือนหลักการให้แปลจากองค์รวมของการพัฒนาทางพฤติกรรมจิตใจและปัญญา ที่เน้นความสำคัญของปัญญาในฐานะตัวชี้นำขยายขอบเขตจัดปรับและปลดปล่อยเป็นอิสระ มามุ่งเน้นการสัมผัสประสบการณ์ทางจิตด้านความสุขดื่มด่ำ อาจนำไปสู่สภาพจิตที่ลุ่มหลงหมกมุ่นยึดติดตัวตนรุนแรงศรัทธาแบบคลั่งไคล้หรืองมงาย ความเฉื่อยชาและตกอยู่ในความประมาท ดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นการพิจารณาปัญหานี้จึงไม่จำกัดเพียงในเชิงปรัชญา ในวงเล็บ ผู้พิจารณาอาจไม่สนใจเชิงปรัชญาเลยด้วยซ้ำปิดวงเล็บ แต่โยงถึงทุกด้านของชีวิตและสังคมโดยมีผลเกี่ยวข้องและกระทบถึงทุกคนในระยะยาว